สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผมสุขเกษม Good Talk หรือกับรายการสุขเกษม ที่จะแนะนำสิ่งเรื่องราวดีๆมาบอกกัน เรื่อยมานะครับสำหรับคนที่ติดตามผมแล้ว ตอนนี้ก็มี สองร้อยสาม คนและขอบคุณมากนะครับ ทีนี้คนที่ติดตามแล้วก็ขอให้ย้อนกลับไปดูว่าสิ่งที่ผมตั้งใจบอกกับทุกคนนั้นน่ะคืออะไรนะครับก็คือความปรารถนาดีที่อยากให้ทุกคนเนี่ย ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขให้ได้ และความสุขเนี่ยเป็นของเฉพาะตนจริงๆนะครับ ความรู้อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราได้รับมานะครับรับมาได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรับมาจากไหนก็ตามนะครับแต่พอรับรู้มาแล้วก็ต้องรู้ว่า ความรู้ทั้งหลายนั้นน่ะ เอามาใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ถ้าใครติดตามผมไปเรื่อยๆถ้าจับทางได้ก็จะเริ่มรู้แล้วว่าไอ้ความสุขนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหนนะครับวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องสิบนิสัยครับสิบนิสัยที่คนเราสามารถเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขได้ ตอนที่สามครับ เรื่องที่หนึ่งครับ อ่านหนังสือดีๆทุกวันนะครับและก็อ่านให้จบเรื่องด้วยหนังสือเนี่ยมีให้เราอ่านมากมาย เป็นหนังสือที่ถูกพิมพ์มาหรือคนเขียนเนี่ยเขาก็มีเจตนาดีๆเยอะในนั้นนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราอ่านหนังสือแล้วเนี่ย เราควรที่จะต้องอ่านให้จบนะครับ แต่ในการที่เราจะเลือกอ่านหนังสือใดหนังสือหนึ่งนั้นนะ ต้องรู้ก่อนว่าหนังสือนั้นเนี่ยมันจะให้ ประโยชน์อะไรกับเราทางไหน ก็ จะอ่านไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน ก็ได้แต่ มันจะดีไหมนะครับถ้าเราเลือกหนังสืออ่านที่จะพัฒนาจิตใจของของเราเนี่ยครับ ให้ ให้เรามีความสุขในและความสุขสามแบบ ที่ Focus Mind Forum เราเนี่ยได้แนะนำกับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนนิสัยที่แบบไม่ชอบอ่านหนังสือให้มาชอบเถอะครับเพราะทุกคนเนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ยต้องการความก้าวหน้าในชีวิตถ้าหากว่าไม่อ่านหนังสือไว้ มัน มันก็เหมือนกับว่าความรู้มันก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไร เว้นแต่ว่าเราเรา มี รู้จักความต้องการแล้วรู้จักความต้องการในกุญแจดอกที่สามแล้วว่าเอ๊ะเราขยับจาก พึงพอใจแล้วไปสู่ความสงบและไปสู่การดับต้นเหตุแห่งทุกข์ได้ตรงนั้นแหละครับที่ว่า จะต้อง เข้าใจความต้องการซะก่อนแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่ายังจะต้องพัฒนาต่อไปในจิตใจเนี่ย สามารถพัฒนาได้ตลอดเวลานั่นคือเราต้องหยิบหนังสือเลือกหนังสือดีๆอ่านนะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็อยากจะแนะนำให้ให้เป็นคนซื้อหนังสืออ่านนะครับ คือเทคโนโลยีทุกวันนี้มันคุณสามารถจะอ่านหนังสือในคอมพิวเตอร์ในที่ไหนก็ได้นะครับ แต่มันแตกต่างกันมากครับถ้าคุณไปนั่งในที่ที่สบายๆแล้วเอาหนังสือมาอ่าน อารมณ์มันคนละอย่างนะครับในในการสื่อระหว่างไฟฟ้ากับที่จะเป็นธาตุหนังสือที่เป็นธาตุธาตุไม้หรือธาตุธาตุดินในส่วนนี้นะครับ กับไอ้สิ่งที่เขาปรุงแต่งโดยสื่อสารทางไฟฟ้า ไอ้ตรงนั้นแหละกระแสมันจะแตกต่างกันไอ้ความเป็นธรรมชาติเป็นหนังสือเนี่ยยังไงซะโดยคลื่นเนี่ยมันจะดี ดีกว่าดีกว่าแน่นอนครับ ก็ไปพิสูจน์เอาด้วยตัวเองนะครับสำหรับคนที่มีความสามารถพิเศษอาจจะทำได้ในทุกสถานการณ์ในว่าสื่อใดแต่งั้นก็ดีก็ขอให้ รู้ว่าเราหยิบหนังสือดีๆ มาอ่านแล้วก็อ่านให้จบครับ ข้อที่สองครับสำหรับการเปลี่ยนแปลง ชีวิตคนเราเนี่ยควรจะมีเป้าหมายนะครับ นั้นเป้าหมายก็คือความต้องการที่อยากจะไปถึงจุดไหนของชีวิต ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างแต่สิ่งที่ควรทำในข้อนี้คือที่จะบอกคือคุณจะเขียนเป้าหมายของ ตัวเอง ในชีวิตแล้วก็พยายามที่จะอ่านทบทวนทุกวันว่าเราไปถึงมันแล้วแค่ไหน ตอนที่เราเรียนหนังสือกันในชั้น อนุบาลประถมมัธยมหรือเข้ามหาลัยหรือจะจบโทเอกด็อกเตอร์อะไรก็ตาม มันอาจจะจบจากที่เรามีเป้าหมายแล้วแต่พอหลังจากที่เราใช้ชีวิตไปแล้วทำงานแล้ว กลับไปว่าเอ๊ะเป้าแล้วเป้าหมายจริงๆของมันคืออะไรนะครับถ้ามาเรียนกับ FocusMindForum ก็จะพบเลยว่า เราให้ ความต้องการของท่านเนี่ยอยู่ในพื้นฐานที่ดีและมีความสุขคือความต้องการ นะความต้องการที่เป็นพึงพอใจที่มันมีสองด้านด้วยนะแล้วก็สงบสงบก็มีสองด้านด้วยนะแล้วก็นิพพานนิพพานนี้ก็โอเคเราไม่เราไม่ได้กล่าวถึงเพราะว่าทุกคนจะต้องรู้ได้เฉพาะตนนะครับแม้แต่สงบก็รู้ได้เฉพาะตนนั้นความสุขที่เรา เป็นอยู่เนี่ยถ้าเราเป็นความสุขที่เรารู้สึกว่าได้ว่ามันมันเป็นความสุขที่ใช่ที่ดีและปลอดภัยไหมนะครับ งั้นการเขียนเป้าหมายของตัวเองเอาไว้สักห้าข้อสิบข้อจะเขียนไปร้อยข้อก็ได้ แล้วก็มาไล่ไล่ไล่หานะครับแต่น้อยเราอาจทบทวนว่าอะไรที่มันเหมาะสมกับการปัจจุบันความสามารถในปัจจุบันของเรานะครับ ข้อที่สามครับ เลิกตัดสินคนอื่นนะซะเถอะนะครับเพราะว่าความเอาความคิดของตัวเองเนี่ย ไป คือเอาความคิดตัวเองเนี่ยไปตัดสินแล้วบางทีเรามีความคิดเนี่ยมันจะมีข้อหนึ่งที่ว่า เราอยากจะมีเพื่อนที่มีความคิดเห็นเหมือนเหมือนกัน แต่ก็เป็นชั่วครั้งชั่วคราวแต่ว่านิสัยถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรที่ไปสู่ สิ่งที่ดีเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการ เรา ได้รับประสบการณ์จากการที่พูดคุยนินทากันแม้แต่ในหัวเราเองพอเรารับรู้จากสิ่งภายนอกในหัวเราก็จะมีการ คัดค้านหรือเถียงกันอยู่ตลอดเวลานะครับงั้น ไอ้การที่จะตัดสินคนอื่นเนี่ยว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้เพียงคบกันแค่ไม่กี่วันกี่เดือนกี่ปี นะมันอาจจะต้องคบกันหลายๆปีด้วยซ้ำไปถึงจะไปเห็นธาตุแท้ความดีเขา หรือจะเห็น สิ่งที่เราเองมองข้ามเข้าไป แต่ตรงนี้ครับที่ว่าให้เลิกตัดสินซะมันจะดีอย่างก็คือว่า เวลาที่ตัดสินคนอื่นเนี่ย บางครั้งเรามอง ไปเพราะความคิดเห็นของเรา ด้วยอารมณ์นั่นเองหรืออารมณ์หรือความรู้อะไรแต่ก็มาจากตัวเองนะครับอันนี้ก็ จะต้องไปศึกษาในเรื่องของเรื่องของปรัชญาวิชาสุขเกษมอีกทีนะครับซึ่งปรัชญาวิชาสุขเกษมเนี่ยก็คือในอยู่ในหลักสูตรคือชื่อหลักสูตรมาเลยแหละคือชื่อปรัชญาวิชาสุขเกษมนะครับก็มันมีหลักสูตรของเรื่องห้ากุญแจความสุขห้ากุญแจมหัศจรรย์ มาดูข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่นะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัย ใจคอของเราได้นะครับจากคนขี้เกียจมาเป็นคนขยันนะครับข้อที่สี่นี้คือให้ฝึกเป็นคนขยันนะครับ เวลาฝึกเป็นคนขยันเนี่ยมันจะทำยังไงเวลาเพราะว่าธรรมชาติของใจเนี่ยมันจะไหลลงไปสู่ที่ต่ำตามที่ผมเคยอธิบายเรื่องจักรวาลให้ฟังแล้วใช่ไหมครับว่ามันจะไหลลงต่ำโดยธรรมชาติการไหลลงต่ำก็คือการเวียนว่ายตายเกิดต่อให้เราเกิดได้เป็นเทวดามียศใหญ่ศักดาสูงแล้วถ้าเราไม่อยู่ในขีดที่ที่พ้นจริงๆเนี่ยคือความไปสู่อริยบุคคล แล้วต่อให้เป็นพระพรหมหรือเป็นใหญ่ที่สุดในจักรวาลนี้ยังไงเสียนะครับว่าถ้าหากตัณหาไม่ถูกถอนออกไปยังไงเสียมันก็ต้องไหลลงไหลลงต่ำอยู่ดีโอกาสที่ จะยึดในอัตตามานะตัวตน ถ้าหากเราไม่รู้ทางพ้นทุกข์นะไม่รู้จักทางพ้นทุกข์ไม่รู้จักในเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ก็บอกตามตรงว่าเราก็จะหนีไม่พ้นกฎกฎจักรวาลหรือกฎแห่งกรรมนี้ได้นะครับเพราะงั้นสิ่งที่ตัวที่จะเป็นตัวที่ทำให้เรา มีการ อัพอัปเกรดตัวเราขึ้นมา คุณธรรมข้อนี้คือสำคัญข้อสี่นี้คือฝึกเป็นคนขยันนะครับ เปลี่ยนนิสัยครับเพราะโอกาสที่เราหมุนเวียนลงต่ำคือตกไปอยู่ใน comfort zone comfort zone คือหมายถึงเขตที่อะไรจะได้สะดวกสบายไปหมดณวันนี้ณวันนี้โลกเนี่ยมันทำให้คนเนี่ย ขาดพอขาดเป้าหมายปั๊บเนี่ยความขยันหมั่นเพียรก็ก็หายไปความเพียรก็ลดลงเพราะงั้น เขาทำสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้มันเหมือนกับดาบสองคมเลยซึ่งมันอาจจะ ทำลายคนก็ได้แล้วมันอาจจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงคนได้แต่ คือชื่นชื่อว่าคนนั้นต้องหันกลับมาที่ ตัวตนเราอยู่ดีนะครับเพราะงั้นเราต้องรู้จักตัวตนก่อนก่อนที่จะไปถึงขั้น แยกแยะความไม่ใช่ตัวตนอันนั้นก็ต้องรู้จักตัวตนก่อน มันถ้าเราต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จหรืออยากจะมี ความสุขที่มันตลอด ตลอดเวลานั่นคือต้องมีจิตใจเนี่ยเป็นพลังงานความขยันอยู่ในตัวแล้วนะครับ ข้อที่ห้านะครับเป็นข้อที่สำคัญ ข้อหนึ่งเหมือนกันนะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยเราได้โดยธรรมชาติเนี่ยโดยของใจเนี่ยมันจะไหลลงต่ำเป็นลักษณะหมุนไปหมุนไปลงต่ำจิตใจเราก็เองเหมือนกันครับถ้าไม่ยกให้สูงแล้วพ้นระดับจากมาตรฐานของความเป็นคนดีแล้ว มันแน่นอนที่สุดที่ว่าต้องไหลลงไปที่ไหลลงไปสู่ต่ำนั่นคือการที่เราไป ตราบใดที่เรามีตัณหาการที่เราจะไป เราต้องไปอุปทานในการยึดมั่นในเรื่องของความเห็นเรื่องก็ของความใคร่ก็ดีหรือเรื่องของ มานะถือตนมันต้องมีแน่แล้วก็เลยความเป็นตัวตนเนี่ยต้องมีเมื่อมีเป็นตัวตนปุ๊บไอ้จิตมันจะเกิดการแบ่งไปเองว่า สูงต่ำดำขาวหรืออะไรต่างๆซึ่งเราเห็นโดยธรรมชาติการยึดไปอย่างนั้นน่ะเรารู้แล้วเรารู้รู้รู้โดยที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าเรายึดไปอันนี้นะต้องบอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นไอ้ข้อนี้คือข้อที่ เอ่อ เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ จิตใจที่มันจะไหลลงไปสู่ทางต่ำ ผมเองเนี่ยข้อที่ห้าเนี่ย เป็นข้อที่ชื่อว่า ให้เปลี่ยนนิสัย ที่เคยเป็นขี้คนขี้น้อยใจนะก็เปลี่ยนไปเลิกน้อยใจซะ อายุตอนที่อายุผมเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งใจว่าจะเปลี่ยนความน้อยใจไปซึ่งมันเป็นมูลรากของโลภะโทสะโมหะรวมอยู่ในนั้น ผมน้อยใจตั้งแต่ เด็กมาโดยที่ว่าพยายามที่จะข่มหาทางอะไรออกไปแต่พอมาถึงสี่สิบห้าเนี่ยตั้งใจจริงๆว่าจะต้องเลิกให้ได้ จนมาพ้นได้ตอนปีอายุห้าสิบแปดต้องใช้เวลาสี่ปี ซึ่งมันจะบางทีมันไม่เหตุการณ์มันไม่เกิดขึ้นให้เราเกิดไอ้ไอ้ไอ้โรคตัวนี้ขึ้นมาโรคน้อยใจแต่พอเรา จับทางได้มันเกิดมาตอนไหนเรารู้ปั๊บเนี่ยเรารู้เลยเราจับทางได้แล้วก็เปลี่ยนไปขอบคุณซะเนี่ยนี่คือการที่เราพัฒนาตัวเองเพื่อจะให้ตัวเราใจเราเนี่ยเราเริ่มรักตัวเองแล้วเราจะเริ่มที่จะ คอยที่จะเอาเอามันออกไปแล้วผมก็สามารถทำได้จนปีห้าอายุห้าสิบแปดก็สามารถทำได้พอทำได้ก็ โอ้ยรู้สึกเบาโล่งโปร่งสบายเพราะงั้นถ้าใครก็ตามที่จะเปลี่ยนแปลงข้อหนึ่งโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยมีอยู่นะก็พยายามที่จะมอง ค้นหาให้เจอว่าไอ้ที่ว่าหาหัวใจให้เจอก็เป็นสุขก็คือต้องหาไอ้หัวใจที่มันมันมัน มัน ผสมผสมปนเปอยู่กับไอ้จิตใจที่มันไม่ดีเนี่ยถ้าไปจับได้พบเอ่อคบได้ไม่ต้องคบมันไม่คบมันก็คืออาเสวนาคือไม่ต้องไปยุ่งกับมันไม่ได้ว่าไปคบคนให้คนรักต่อผู้คนไงแต่หมายถึงใจของเราเนี่ยเป็นคนด้วยแต่เราไม่เอาเข้ามาแปลว่าอันนี้คือไม่ได้คบมันจิตใจเราจะไม่สู่ความเป็นคนพาลดังนั้นไอ้ตัวน้อยใจเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่ง ที่เป็นตัวที่ฉุดดึงไม่ให้คนเนี้ยเติบโต แต่คนที่เปลี่ยนสามารถออกไปได้ออกจากไอ้ไอ้ไอ้กรอบตรงนี้ได้กรงขังตรงนี้ได้ พอหลุดออกไปได้เนี่ยจะเป็นอิสระอย่างดีเลยแล้วมันจะทำให้ตัวเองทะเยอทะยานเหมือน นกในกรงพอเขาปล่อยก็บินไปได้แต่บินไม่ได้ไม่ใช่ หากินไม่เป็นนะครับก็ต้องไปเผชิญอีกสิ่งอะไรที่เป็นภายนอกอีกหลายอย่างเพราะงั้นในการที่จะพัฒนาตนไปสู่ที่ดีนั้นเนี่ย ต้องค่อนข้างที่จะ ต้องคอยสังเกตให้ดีๆนะครับแต่เราเห็นไหมเราต้องมีเป้าหมายอย่างที่บอกก่อนหน้าข้อข้อก่อนหน้านี้แล้ว มาดูข้อที่หกครับนิสัยที่คนเราสามารถปรับเปลี่ยนแปลงได้แก้ไขได้ทุกคนสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะก่อนที่ทุกคนจะสิ้นสิ้นชีวิตลงไปนะครับจะเป็นสิ้นชีวิตเพราะเหตุใดก็ตาม ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงได้นะครับข้อที่หกชื่อว่า เลิกว่าคนวิจารณ์คน ข้อนี้เราจะเห็นว่าตั้งแต่เราเรียนหนังสือมาอนุบาลจนเติบโตขึ้นมา จะพบเลยนะครับว่ามัน มันแทบจะหลีกไม่พ้นสังคมของการพูดคุยนินทาไม่งั้นเนี่ยเราจะกลายเป็นว่าไม่มีกลุ่มไม่มีเพื่อน นะไม่ว่าในวงเล่าก็ดีวง สังคมในแล้วก็ตามมันจะมีส่วนหนึ่งที่จะต้องเกี่ยวข้องคือต้องพูดถึงคนอื่นแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เขานะครับซึ่งตรงนี้บางทีถ้าเรามีเกราะป้องกันแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเราไม่มีเกราะป้องกัน ไว้ข้างในอีกชั้นหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ตัวเองอาจจะต้องนี่ดึงดูดนิสัยอย่างเงี้ยโดยไม่รู้ตัวแล้วก็ก็จะเป็นต้นเหตุว่าทำไมฉันทำอะไรไม่สำเร็จเพราะว่าบางทีการวิพากษ์วิจารณ์ของเรานั้นดันไปวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนของลบมากเกินไปนะครับแล้วก็กลายเป็น เรียกว่า ติดนิสัยอย่างนั้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเคยดู ช่องข่าวของ ในทีวีหรือในอะไรก็ตามก็เห็นว่าจะเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันมากแล้วเวลาพูดคุยแทนที่วิพากษ์วิจารณ์ เพื่อแล้วต้องให้เพิ่มเพิ่มแบบพลังสั่งสิ่งดีๆให้ไปคนเหล่านั้นก็ไม่ได้ให้นะครับนี่คือการที่จะช่วยเหลือสังคมที่เป็นสื่อที่ดีก็คือต้องให้พลังคนเปลี่ยนแปลงคนได้ด้วยนะครับไม่ไม่ไม่ควรที่จะไปพูด รังเกียจเข้าอะไรเขาเพราะว่ามันจะคนในโลกเนี่ยมันก็จะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครสามารถที่จะช่วยให้คนเป็นคนดีได้เราสามารถช่วยกันได้ก่อนที่ที่เราจะ บอกว่าที่เราโอกาสที่มีช่วยได้เราก็ควรช่วยไปนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยได้ข้อที่เจ็ด คือ ให้กล้าปรึกษาคนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าข้อนี้นะไม่ต้องกลัวว่าเราเป็นคนที่ต่อให้คุณจบเอกแล้วเป็นครูแล้วเป็นอาจารย์แล้วหรือเคยประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ก็ตาม เรื่องความสำเร็จเนี่ยไว้ถ้าคุณได้เข้ามาเรียนก็คุณจะรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงมันคืออะไรนะครับแต่ว่าเรื่องของการที่เรากล้าปรึกษาบางคนเนี่ยแบบขึ้นไปสูงแล้วสูงซะจนแบบไม่ค่อยกล้าปรึกษาใครไม่กล้าปรึกษาใครกลัวเขาจะว่าแบบแหมเคยเป็นที่ปรึกษาเขาทำไมปรึกษาคนอื่นไม่ได้คนเรามันต้องมีต้องมีบ้างนะครับจะเป็นเพื่อนฝูงหรืออะไรก็แต่ต้องมี การมีที่ปรึกษาไว้เนี่ยเป็นข้อที่ดีนี่คนปรึกษาก็สำคัญนะครับคุณปรึกษาดี กับมันมันดีอย่างไรนั่นก็อีกข้อหนึ่งเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเมื่อปรึกษาหารือคุณก็ต้องไปพิจารณาอีกทีว่ามันเหมาะสมกับสิ่งที่คนให้ข้อคิดเห็นหรือเปล่านะครับยังไงก็ตามข้อนี้แก้นิสัยเป็นคนที่ยอมที่ไปปรึกษาเพราะผมเห็นหลายคนที่เก็บความทุกข์เอาไว้ในใจหรือกังวลในใจมีความที่อึดอัดหรือจะมีข้อ ข้ออะไรในใจแต่ว่าไม่สามารถที่จะพูดอะไรออกไป ก็เลยไม่มีที่ปรึกษาที่จะไปทางออกที่ดีนั้นตรงนี้แหละครับที่ว่าถ้าหากไปไม่ได้จริงเข้าไปสู่ธรรมะนะครับเรียนฟังฟังธรรมะบ่อยๆมันก็จะค่อยเบาสบายหรือฟังเพลงที่มันทำให้เป็นเพลงคลาสสิกฟังแล้วมันให้จิตใจมันเพลิดเพลินมันสามารถจะซ่อมแซมได้ข้อนี้นะ ข้อที่แปดครับ ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยได้นะครับ ข้อนี้สำคัญอีกข้อหนึ่งใครว่าเราได้ต้องให้เป็นอย่างนี้เลยที่ก่อนใครว่าเราไม่ได้เนี่ยให้ให้ให้เป็นว่าเราเรา เราอะเออว่าได้ครับผมว่าว่าผมได้ครับอย่างเงี้ย แล้วใครเตือนเราใครตำหนิเรา แม้แต่ด่าเราเนี่ย ก็ต้อง รับได้อย่างเงี้ย ข้อนี้เป็นข้อสำคัญในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปสู่ความรุ่งโรจน์อย่างแท้จริงหรือว่าจะก้าวไปสู่ความเป็นอริยบุคคลได้เพราะตรงนี้มันคือเริ่มจะละตัวคือใครว่าเราอาจจะโกรธขึ้นเพราะเรายึดใช่ไหมแต่พอเราได้เปลี่ยนนิสัยเนี่ยฝึกเปลี่ยนเนี่ย ใครใครพูดเราวิพากษ์วิจารณ์เรา เขาเหมือนชี้ขุมทรัพย์ทาง ทางสำเร็จอะไรบางอย่างให้เรา เพราะว่าเราแปลว่าเราไม่ได้ใส่ใจไงถ้าเกิดเราใฝ่ใจปั๊บมันแทนที่เราจะไปสู่ที่เป้าหมายของเราก็กลายเป็นว่าเราต้องมาเก็บไอ้คำพูดอะไรต่างๆนะ แล้วก็ไปไม่ไม่ไม่รอดสักทีอันนี้ต้องฝึกต้องฝึกนะครับเหมือนกับที่ผมเคยฝึกเรื่องความน้อยใจ ถ้าเจอข้อนี้ก็ต้องฝึกอีกเหมือนกันเห็นไหมมันมีอะไรที่หลายๆอย่างที่เราต้องใส่คุณธรรมลงไปนะครับนั้น FocusMindForum เป็นสิ่งที่ผมบอกตรงๆอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสอนเข้าเข้าเอ้ยเข้ามาสอนเข้ามาสอนก็ได้นะแต่ว่าเข้ามาเรียนรู้ด้วยการสอนซึ่งกันและกันได้ครับข้อต่อไปนะครับข้อที่เก้าครับ ข้อที่เก้าเนี่ยครับเป็นข้อที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยได้ข้อนี้ก็ดีอีกไม่ใช่น้อยเลย ฝึกเป็นคนที่ฟังให้เก่งๆฟังให้เก่งๆฟังให้เก่งๆหมายถึงยังไงมันมีหลายอย่างเช่นว่าเราใครพูดสอนเราได้เราฟังเขาได้หรือใคร พูดแล้วอะไรแล้ว ฟังอะไรก็แล้วเราสามารถจับประเด็นสาระที่เป็นประโยชน์แก่เราได้นะครับ บางทีเราฟังคน ครั้งสองครั้งที่ไม่เคยฟังมาก่อนบางทีดูฟังดูดีแต่บางที ดีในขณะนั้นแต่พอไปไปมาเอ๊ะมันกลายเป็นไม่ดีอันนี้เราจะเห็นว่าแล้วมันจะไปเชื่อมโยงกับความต้องการในกุญแจดอกที่สามว่าเอ๊ะเราฟังเนี่ยเพื่ออะไรเหมือนกันถ้าเกิดเราไม่มีเป้าหมายเนี่ยเราฟังไปฟังไปฟังไปบางทีเราแก้ไม่ได้นะเราก็กลายเป็นว่า ลอยไปลอยไปมันเวลามันจำกัดในการเป็นมนุษย์เนี่ยถ้าหากว่าฟังให้เป็นและฟังเก่งๆเนี่ย ควรที่จะต้องแก้นิสัยมาที่การฟังเก่งๆคือฟังให้เป็นหมายถึงว่าฟังให้มันได้ประโยชน์จริงๆอะว่ามันได้มันมีอะไรในในสิ่งที่มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆเมื่อเราเราเข้าใจถึงความต้องการเราได้เข้าใจถึงความสุขได้คุณเอ้ยคุณเรียกว่าคุณ คุณเจ๋งอะคุณเกิดมาแล้วคุณเจ๋ง ข้อที่สิบข้อสุดท้ายนะครับข้อสิบข้อสุดท้ายของสิบนิสัยเปลี่ยนแปลงได้ตอนที่สามคือคือ ไม่ถือโกรธไม่ถือโกรธ เห็นว่าข้อนี้นะครับว่าถ้าเราไม่ปรับปรุงนิสัยในการที่ถือโกรธอะไรอะไรก็โกรธ โกรธมากโกรธน้อยก็ต้องมีนะครับแล้วเราก็ถือไว้แบกไว้จริงๆแล้วเราถือไว้แบกไว้โดยเราไม่ได้วางมัน เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ความโกรธเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ ควรที่จะเอาออกจากใจของเราเพราะงั้น ข้อความโกรธนี้ไม่ใช่เรื่องทำง่ายแต่ สิ่งที่จะสร้างนิสัยเราได้เปลี่ยนแปลงได้มันดีกับเรานั่นคือเราไม่ควรถือโกรธนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผมสุขเกษม แพรมณีนะครับกับรายการสุขเกษม Good Talk เรามีหลักสูตรนะครับวิชาปรัชญาสุขเกษมนะครับในเรื่องของห้ากุญแจความสุขห้ากุญแจมหัศจรรย์ ถ้าสนใจเข้ามาเรียนมาทักทายกันนะครับอยากเรียนวันไหนผมก็จะได้รวบรวมคนที่สนใจเรียนเข้ามาพร้อมๆกันแล้วก็เรียนกันทีเดียวนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ